มาดูเจ้าตัวรุ่นนิยมของตัว Heli กันอีกแล้วก็คือ ซี ดี ดี หนึ่งสอง เจ เอ็ม สามร้อย เนาะตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทาง Heli ชอบจัดโปรให้เราบ่อยๆ เราก็เอามาจัดโปรให้ลูกค้าด้วย แล้วกำไรเหลือไม่เยอะหรอกคะอยากให้ลูกค้าได้ใช้ บางทีราคามันก็สูงกว่า manual ประมาณเท่าหนึ่งแหละ แต่ถ้าหน้างานเป็นผู้หญิงแล้วก็ใช้บ่อย ผมก็ก็แนะนำมากกว่าตัว manual นะครับ เพราะว่าเหมือนคอนเซปต์ที่บอกเลยครับ ซื้อไปแล้วไม่ว่าของจะถูกขนาดไหน ถ้าไม่ได้ใช้มันก็คือของแพงนั่นแหละนะฮะแต่ถ้าซื้อไปแล้วในราคาที่เหมาะสมเนาะลูกค้าโอเคแล้วได้ใช้ประจำอันนี้ผมเรียกว่าคุ้มค่าของถูกนะครับผมก็ลูกค้าเข้ามาดูหน้างานที่ฝั่งสมุทรปราการของพวกเราเนาะ MultiX สนใจรถยก manual กับไฟฟ้า ลูกค้าต้องการไปยกอาหารสัตว์เป็นพาเลทใช้งานในห้องเย็นนะครับทางทีมงานก็เลยแนะนำวิธีใช้งานในห้องเย็นแจ้งข้อจำกัดในการใช้งานรถพวกเนี้ยใช้งานในห้องเย็นได้ไหมเอาจริงๆมันใช้ได้นะแต่ว่าต้องดูแลครับเดี๋ยวเราจะแจ้งข้อจำกัดในการใช้งานไปให้ลูกค้าถ้าลูกค้าโอเคในข้อจำกัดของมันผมว่าใช้ได้ไม่ต้องไปซื้อตัวพวกกันระเบิดอะไรหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าพวกเนี้ยมันพังเนาะใช้สองปีพังสนิมเกาะก็ก็เปลี่ยนตัวใหม่ผมว่าก็คุ้มกว่าไปซื้อตัวกันระเบิดนั้นมันก็แพงกว่าตั้ง สี่ห้า เท่าก็หลายตังค์เหมือนกันนะฮะผมว่าอย่างเงี้ยก็เหมาะสมดีลูกค้า สุดยอดครับเลือกได้ดีมากทำไมผมไม่ค่อยอยากขายของที่มันแพงก็ก็เหมือนที่บอกแหละครับผมถ้าใช้ของเนี่ยแล้วมันได้ใช้อ่ะคนขายก็ happy กว่าคนขายก็มีความสุขเนาะแต่ถ้าลูกค้าซื้อแพงไปอ่ะมันไม่ได้ใช้อ่ะแล้วมันแพงไปอ่ะผมก็อยากขายของแพงนะมันได้กำไรก็ได้เยอะกว่านะแต่สุดท้ายมันไม่ตอบโจทย์ให้ลูกค้ามันก็ไม่รู้จะขายไปทำไมนะครับยังไงก็มาลองกันได้ครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งสมุทรปราการฝั่งกรุงเทพและปริมณฑลลอง add ไลน์โทรมาคุยกันหรือว่าถ้ายังไม่สะดวกจะคุยอะไรก็ลองดูในเว็บไซต์ก่อนได้ก็มีหลากหลายให้ดูครับลองเลือกเลือกกันก่อนแต่ถ้ายังไงก็ add ไลน์มาก็ส่งรูปส่งอะไรมาจะซื้อวันนี้ซื้ออีกปีสองปีขอให้เราได้คุยกันนะครับเดี๋ยวก็ว่ากันไปครับผม